พี่ซื้ออันนี้มาลองไส้กรอกอีสานพริกสดของสอขอนแก่น พี่ไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้ เพิ่งรู้เลยอะว่าไส้กรอกอีสานของสขอนแก่นอะเขามีขายอยู่ในเซเว่นด้วยทุกคน ที่จริงอะเขาแค่อุ่นแล้วก็กินได้เลย แต่วันนี้พี่อยากกินแบบ feel ปิ้งปิ้งย่างย่างพี่ก็เลยจะมาใช้คุณตะแกรงย่างบาร์บีคิวอะใส่เข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน
นี่จ้ะพี่ใส่เว็บมาเรียบร้อยแล้วก็เขาแถมขิงดองมาให้ด้วยนี่พริกอยู่ในนี้ หนังกรอบเนื้อแน่น
มีความเปรี้ยวหน่อยๆ
อร่อยแล้วนะ
เอาแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วมั้ยหม้อทอดอะ
นี่คือ feel แบบอุ่นร้อนไงพี่ซื้อแบบไม่ได้อุ่นมาด้วยเสียบไม้อืม
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
นี่พอเราเสียบตะแกรงเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สามถึงห้า นาที
มา
ว้าวมันเป่งกว่าอันที่เข้าไมโครเวฟ
มา ได้ให้ดูให้
น้องคนนี้เขาจะเป็นแบบอุ่นไมโครเวฟ
ร้อนร้อนมากห้ามจับ
ส่วนน้องคนนี้เป็นแบบพี่เป็นแบบไมโครเวฟของพี่เวฟเป็นแบบข้าวหม้อทอดน่ากินทั้งคู่
ถ้ามีเวลาอีกหน่อยนะซื้อมาตุนไว้แล้วก็ค่อยๆย่างกิน
ฟินมาก
โอ้
ไม่ติ๊ง
อันนี้แหละหนังกรอบที่แท้ทรู
โหวตหม้อทอดไร้น้ำมันฟินมากถ้าไม่มีเวลาเข้าไมโครเวฟก็ฟินแล้วทุกคน
ใช่ไส้กรอกอีสานได้มาตรฐานไว้ใจได้ต้องสอขอนแก่น
เอ้า